เสียงที่คุณได้ยินนี้ไม่ใช่คลื่นทะเล ไม่ใช่พายุจากภูเขา แต่มันคือเสียงลม จากดินแดนที่กว้างใหญ่จนไม่มีขอบเขต เสียงที่ไม่เคยหยุดพัด แม้โลกจะเปลี่ยนไปนานนับพันปี ณ ดินแดนตะวันออกของประเทศมองโกเลีย มีที่หนึ่งที่มนุษย์และธรรมชาติยังคงอยู่ในสมดุลดังวันแรกของโลก ที่นั่นคือ อีสเทิร์น สเต็ปป์ ทุ่งหญ้าที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย ผืนหญ้าทอดยาวสุดตา ลมพัดจากไซบีเรียลงมาปะทะขอบโลก เกิดเป็นเสียงที่ผู้คนเรียกว่า เสียงแห่งชีวิต ในโลกที่ผู้คนกำลังหลงลืมธรรมชาติ ที่นี่คือที่ที่ธรรมชาติยังไม่ลืมมนุษย์ ถ้ามองจากมุมสูงของโลก เราจะเห็นแนวทุ่งหญ้าขนาดมหึมาพาดยาวจากยุโรปตะวันออกไปจนถึงขอบฟ้าของเอเชียตะวันออก ผืนทุ่งนี้คือยูเรเซียนสเต็ป หนึ่งในระบบนิเวศทุ่งหญ้าธรรมชาติที่ยาวและใหญ่ที่สุดบนโลกใบนี้ นักภูมิศาสตร์แบ่งมันออกเป็น 3 ส่วนหลักตามลักษณะภูมิประเทศและพืชพันธุ์ที่แตกต่างกันออกไป เวสเทิร์นสเต็ปป์ทอดตัวอยู่ทางยุโรปตะวันออกตั้งแต่ยูเครนผ่านรัสเซียตะวันตกจนถึงคาซัคสถานตอนเหนือ เซ็นทรัลสเต็ปป์อยู่ตอนกลางของคาซัคสถานพื้นที่กว้างแต่แห้งแล้ง อีสเทิร์นสเต็ปป์คือปลายตะวันออกสุดของแนวสเต็ปทอดยาวครอบคลุมพื้นที่ของมองโกเลียตะวันออกและบางส่วนของจีนตอนเหนือกินพื้นที่กว่า 286,000 ตารางกิโลเมตร ครอบคลุม 3 จังหวัดหลักของมองโกเลียได้แก่ นอนุส เคที และซักบาอาตอ และนี่คือ อีสเทิร์น สเต็ปป์ เสียงแห่งสายลมที่ไม่เคยหยุดพัด ทุ่งหญ้าที่เราจะพาไปสำรวจในตอนนี้ ผืนดินซึ่งยังคงหายใจด้วยลมหายใจของโลกยุคโบราณ ตรงกลางของทุ่งหญ้ามีแม่น้ำสายยาวที่ชื่อว่าแม่น้ำเคอเรน ไหลจากเทือกเขาคันคานทางเหนือไปจรดพรมแดนจีน เป็นเส้นเลือดสำคัญที่หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนและสัตว์นับล้านตัว รอบข้างเป็นทุ่งหญ้าไร้ต้นไม้ใหญ่ ลมจึงสามารถพัดแรงได้ตลอดปี นี่คือเหตุผลที่ชาวมองโกเลียเรียกที่นี่ว่าดินแดนแห่งเสียงลมที่ไม่เคยหยุดพัด อากาศที่นี่ไม่ได้แค่หนาว แต่มันคือสุดขั้วในระดับที่โลกแทบไม่มีที่ใดเหมือน ช่วงฤดูหนาวเริ่มตั้งแต่พฤศจิกายนถึงมีนาคม อุณหภูมิอาจลดต่ำกว่า-40 องศา ผืนทุ่งหญ้าที่เคยเขียวขจี กลับกลายเป็นทะเลน้ำแข็งสีขาว หญ้าแข็งตัวใต้ชั้นหิมะหนา สัตว์ต้องขุดหาหญ้าแห้งที่ซ่อนอยู่ใต้ผืนหิมะเพื่อประทังชีวิต เมื่อถึงฤดูใบไม้ผลิช่วงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม หิมะเริ่มละลายกลายเป็นน้ำที่หล่อเลี้ยงแม่น้ำคอเลน และจุดเริ่มต้นของการกลับมาของชีวิต ในฤดูร้อนเดือนมิถุนายนถึงสิงหาคม ทุ่งหญ้าจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวมรกต หญ้าสูงเกือบถึงเอว ฝูงม้าป่าและกวางจะรวมตัวกันเป็นหมื่นๆตัว อุณหภูมิอาจสูงถึง 38-40 องศาเซลเซียส ก่อนที่ลมหนาวจากไซบีเรียจะเริ่มหวนกลับมาอีกครั้งในเดือนกันยายน และทุกอย่างก็เริ่มหมุนเวียนใหม่เป็นวัฏจักรของชีวิตที่ไม่มีที่สิ้นสุด สัตว์อีสเทิร์น สเต็ปป์ไม่เพียงอยู่รอด แต่มันอยู่ร่วมกับความรุนแรงของธรรมชาติอย่างงดงาม ฝูงกวางมองโกเลียจะอพยพตามแนวลมเพื่อหาหญ้าอ่อนที่เพิ่งงอก มันสามารถวิ่งได้วันละกว่า100 กิโลเมตร และยังคงเป็นหนึ่งในการอพยพของสัตว์บกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ส่วนชาวมองโกเลีย พวกเขามีวิธีปรับตัวอย่างเรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง ยามหนาวจัด พวกเขาจะตั้งเกอซึ่งเป็นที่พักหันหลังให้ทิศเหนือ เพื่อให้ประตูรับแสงอาทิตย์และกันลมไซบีเรีย ผนังทำจากผ้าขนสัตว์หนาและฟางแห้งที่ช่วยเก็บความร้อน กลางกระโจมคือเตาไฟที่ใช้มูลจามรีแห้งเป็นเชื้อเพลิง เพียงเปลวไฟเล็กๆนี้ก็เพียงพอที่จะต่อชีวิตในคืนที่หนาวจนลมหายใจกลายเป็นน้ำแข็ง ยามหิมะปกคลุมทุ่งหญ้ากว้างจะเงียบสงัด เสียงเดียวที่ได้ยินคือเสียงลมที่ครวญผ่านผืนโลก หญ้าแห้งที่เหลืออยู่ชูยอดขึ้นจากน้ำแข็ง เป็นเสบียงสุดท้ายของม้า แกะ และกวาง ยามค่ำคืน ดาวนับพันดวง แต่งแต้มฟ้าเหนือกระโจม ความมืดที่ไม่มีไฟฟ้าทำให้ท้องฟ้าเต็มไปด้วยแสงมากกว่าที่ใดในโลก และในความหนาวที่ไร้เสียง คือความอบอุ่นจากหัวใจของคนเร่ร่อนที่ยังคงเชื่อว่าธรรมชาติไม่เคยทอดทิ้งพวกเขา แม้ความยากลำบากจะรายล้อม แต่พวกเขายังคงใช้ชีวิตด้วยรอยยิ้ม ยามเช้าจะขี่ม้าออกดูฝูงแกะ ยามค่ำจะดื่มชานมม้าอุ่นๆ รอบเตาไฟ ชีวิตบนทุ่งหญ้านี้ไม่มีความฟุ่มเฟือย แต่สิ่งที่ผู้คนในเมืองใหญ่แทบไม่เชื่อก็คือ อิสรภาพและความสงบจากธรรมชาติ ที่นี่ลมคือเพื่อน ฟ้าคือบ้าน และผืนดินคือชีวิต แม้สายลมแห่งอีสเทิร์น สเต็ปป์จะยังคงพัด แต่โลกภายนอกกำลังเปลี่ยนเร็วกว่าที่เคย ฝูงกวางลดจำนวนลง วิถีเร่ร่อนเริ่มเลือนหาย และทุ่งหญ้าที่เคยไร้ขอบเขตกำลังถูกคุกคามด้วยรอยเท้าของอุตสาหกรรม อย่างไรก็ตาม รัฐบาลมองโกเลียและองค์กรอนุรักษ์ทั่วโลกกำลังร่วมมือกันเพื่อผลักดันให้ที่นี่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกของยูเนสโก เพราะ อีสเทิร์น สเต็ปป์ ไม่ได้เป็นเพียงทุ่งหญ้า แต่มันคือหัวใจของวัฒนธรรมเร่ร่อน คือหลักฐานว่ามนุษย์และธรรมชาติยังสามารถอยู่ร่วมกันได้ หากเราเลือกที่จะปกป้องมัน เสียงลมที่ไม่เคยหยุดพัดจากผืนหญ้าแห่งนี้ อาจกำลังเตือนเราว่า สิ่งล้ำค่าที่สุดของโลก ไม่ใช่สิ่งที่เราสร้าง แต่คือสิ่งที่เรายังรักษาไว้ได้ เมื่อสายลมสุดท้ายของวันพัดผ่านยอดหญ้า มันเอากลิ่นอายของอดีตและอนาคตล่องลอยไปด้วยกัน เสียงลมที่เคยพัดผ่านเจงกิสข่านเมื่อพันปีก่อน ยังคงพัดอยู่ในวันนี้ เหนือผู้คนที่ยังคงสานต่อชีวิตวิถีดั้งเดิม นี่คือ อีสเทิร์น สเต็ปป์ ทุ่งหญ้าที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย และอาจเป็นเสียงสุดท้ายของธรรมชาติที่ยังไม่ถูกกลืนหายไป เพราะธรรมชาติไม่ได้รอให้เราเข้าใจมัน มันเพียงรอให้เราเงี่ยหูฟังอีกครั้ง หากคุณชอบเรื่องราวแปลกๆ ธรรมชาติงดงาม และวิถีชีวิตที่น่าเรียนรู้แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องปริศนาแห่งธรรมชาติมาเลยครับ เรามีคลิปใหม่อัปเดตทุกสัปดาห์ เพื่อที่เราจะได้ออกไปค้นหาธรรมชาติที่กระซิบรอให้เราออกไปค้นพบไปพร้อมๆกันครับ